วันนี้ก็พบกันกับโค้ชแบงค์สอนออกกำลังกายนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงการทำงานของ กล้ามเนื้อแผ่นปีกหลัง กล้ามเนื้อแผ่นปีกหลังนั้นทำงานยังไง ให้เพื่อนๆลองยกแขนขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แขนข้างขวานะครับ แล้วตอนนี้ลองเอามือข้างซ้ายเนี่ยลองมาจับใต้รักแร้ดูนะครับ มันก็จะทำให้เราโดนแรปโดนปีกเต็มๆนะครับ การทำงานของปีกนั้น ทำงานยังไงนะครับ ก็คือว่าเราจะต้องล็อกสะบักหลังไว้ตัวตรง เราจะไม่แบบว่าไม่แอนอกเกินนะครับ แล้วล็อกหน้าท้องไว้ แล้วเราก็จะเล่นท่า lat pulldown lat pulldown คือการดึงลอกดึงน้ำหนักลงมาแบบนี้ ดูนะครับ ดึงน้ำหนักลงมาแบบนี้ ดึงลงมาอย่างนี้ ให้เราคิดว่าเรากำลังใช้หลังดึงกับใช้ศอกดึงนะครับ ดึงลงมาอย่างนี้ ดึงมาแค่ ลำตัวนะครับ แล้วเวลาต้านหายใจเข้านะครับ ต้านประมาณ5วินะครับ นี่มันจะโดน แผ่นปีกหลังแน่นอนนะครับ น้ำหนักที่เล่น lat pulldown ถ้า 60 โล เราก็เล่นสัก 12 ถึง 15 ครั้งต่อเซต เล่นไปเลย 5 เซตนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วถ้า หลังหน้าอกเราแอนแบบนี้ แอนอกไว้แบบนี้ มันก็จะทำให้เวลาเราดึงมา มันเลยลำตัวนะครับ เราจะไม่กำอย่างนี้นะ มันจะทำให้ forearm ใช้งานหนัก เราจะเกี่ยวลงมาเอานะครับ ประมาณนี้ มันก็จะทำให้โดน rhomboid มันจะไม่ไปโดน rectus อะไรนะ rectus medius ประมาณนี้ rectus medius กล้ามเนื้อ rectus medius นะ กล้ามเนื้อแผ่นหลัง แผ่นปีกหลังนะครับ ประมาณนี้เนาะ